งวดที่แล้วแม่ว่าได้ 916 นะครับ มาฟังนำกันนะครับเนาะ ว่าแม่เพิ่นฝันว่าจังใด งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ หาไปหาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ทันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
งวดที่แล้วว่าจังใด ได้ตัวใดก็แม่
งวดที่แล้วว่า 916
916 ได้ 916
ได้ 916 เขาเจ้าถามอยู่ว่าบ่เต็งบ่ บ่ซั่น พอลางๆ นี่ล่ะ คล้ายๆ กับลางๆ
เห็นเป็นลางๆ ติแม่
เห็นเป็นลางๆ นี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยมาใส่ 916
ใส่ 916 โอ้ 16 ก็ตรงๆ เลยตัวนี้แม่ ถ้าตัดสองตัวเนาะ
เขาเจ้าถามอยู่ว่าคือบ่ตัดสองตัวบ่ซั่น บ่ซั่น
มักสามตัว
มักสามตัว เจ้าหวังรวยบัดนี้ วันนี้ก็เลยมาฝันว่าเห็นพ่อ
ฝันคืนใดล่ะแม่ ฝันโดนแล้วบ่
ได้สองสามมื้อแล้ว
ฝันสองสามมื้อแล้ว
เพิ่นบอกว่า
จังได๋แม่
มาฉีดยาฆ่าหญ้าให้เขาเจ้าว่าซั่น ไร่ละ 500 ว่าซั่น ยังอยู่ 10 ไร่ว่าซั่น จังสิแล้วว่าซั่น
ฝันเห็นพ่อ
ฝันเห็นพ่อ
พ่อนี่เสียชีวิตแล้วบ่แม่
เสียแล้ว
เสียแล้ว
เพิ่นเสีย พ.ศ. 50
พ.ศ. 50
โอ้ 56 มัน 50 56
พ.ศ. 56 เพิ่นเสียตั้งแต่ พ.ศ. 56 2456 บ่แม่ หรือ 2556
56 ล่ะ
2000
2 ปี 3 ปี 4 ปีนี่
อ๋อ เพิ่งจะ 4 ปี
เออ อ๋อ เสียแล้ว 4 ปี
เอ้า 56 อันนี้มัน 67 เลยเด้แม่ มันหลายปีเลยเด้
ได้ บ่แม่นหลายๆ ปีแล้วบ่แม่
บ่ ว่ามัน 36 ล่ะ เพิ่นเสียแหม แม่นบ่คืออาจารย์ ที่พ่อเสีย 36 บ่
63 ก็ว่าแน่
563 63
63
63 อัน 36 มันไกลโพดแม่
แม่มันจำ
อันนี้เพิ่นมาบอกว่ายังอยู่ 10 ไร่
ฝันเห็น
ฝันเห็นว่า 10 ไร่
ฝันเห็นจังไดแม่ เพิ่นมาฉีดยา
เพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้าให้เขาเจ้าว่าซั่น ไร่เท่าใดล่ะพ่อว่าซั่น ไร่ละ 500 ว่าซั่น ยังอยู่ 10 ไร่บ่ทันฉีดว่าซั่น
ครับ
แม่ก็เลยว่า แต่เก่าฝันเห็นพ่อนี่ แม่สิเอา 91 90 แล้วบาดก็ 500 แล้วก็นำก้นเลขอันลอตเตอรี่
ครับ
10 จังซี้นะ ท้าย 10 จังซี้ล่ะ
คือมัก 10 แม่
เอามันเกี่ยวกับอันเขาเจ้าแหกนาขวัญเด้
อ๋อ วันที่ 10
วันที่ 10
เออ แล้วก็พ่อเพิ่นว่ามาฉีดยาจักไร่ก็
10 ไร่
10 ไร่
ยังอยู่ ไร่ละ 500
ไร่ละ 500
เออ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าให้ไร่ละ 500
ให้ละ 500 ว่าซั่น ยังอยู่ 10 ไร่ว่าซั่น
ยังอยู่ 10 ไร่
แต่เก่าฝันเห็นเพิ่นมันสิเป็น 90 นำเนาะ
ครับ
มันยังสิยังอยู่ มันสิกลับมาออก
ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่สิเป็น 90
90
เอาละอายุเพิ่นก็ตอนเพิ่นเสียเนี่ยอายุเท่าไหร่ล่ะแม่
80
เพิ่นอายุ 80 บ่
80
แม่นบ่แม่
เพิ่นเสีย 80
อายุ 80 จะบ่เป็นอายุเพิ่นบ่แม่ แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นเป็น 90
90 97 เป็นสันนะ ซื้อนี่เพิ่น
ครับ
มีเท่านั้นล่ะ
ครับแม่ มีเท่านี้
จ้า เท่านี้
ถ้าแม่มัก แม่มักงวดนี้แม่มักตัวใด ถ้าแม่มัก
แม่ก็สิซื้อซุมนี้ละ 50 กับ 10 นี่ล่ะ
50 กับ 10 ติ
กับ 90 นี่ละ
กับ 90 คือมักคือมี 90 มี 50 แล้วก็มี 10
มี 10 เท่านั้น
สามคู่เท่านั้น เอาพี่น้องไปหาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้โชคนำแม่เพิ่น คืองวดที่แล้วนี่ เห็นเป็นตัวเลยบ่แม่
เห็นเป็นตัวลางๆ ล่ะๆ
เห็นเป็นตัวลาง
เห็นเป็นตัวลางๆ สิว่าก็เลย
ครับ
ซื้อผิดนะ แทนที่สิบอกว่า เอาอันเต็งสองตัวนำแน่เด้อ ซั่น
เออ บ่ เอาแต่สามตัว
เอาแต่สามตัว 916 ว่าซั่น
916
เขาเจ้าก็สิได้นำอยู่
อันที่งวดที่แล้วบ่ได้ฝันแม่นบ่แม่
ฝันงวดมื้อหนึ่งหั่นล่ะ งวดนี้ งวดใหม่นี่
ครับ
งวดเร็วๆ นี่ล่ะ บางสองสามมื้อนี่ล่ะ
ได้บอกคนถูกนำบ่ล่ะแม่
บ่ เขาเจ้าว่าถามว่าได้มาไส
เออ
ลุงนั่นเพิ่นก็ลงให้ก็ถามว่าบ่ซื้อเต็งบ่ บ่ซั่น
<laughs> เอาแต่สามตัว
เอาแต่สามตัว
บ่ได้ตัดให้
916 ติแม่
ค่ะ
916
บ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวงวดที่แล้วเนี่ย
เห็นเป็นตัวๆ
เห็นเป็นลาง
เห็นเป็นลางๆ ล่ะ
งวดนี้บ่เห็นเป็นตัวบ่งวดนี้
งวดนี้ฝันเห็นเป็นเพิ่นบอกว่า
ฝันเห็นเป็น
500 กับ 10 ไร่จังซี่ว่าจังซี่ล่ะ
ฝันว่าพ่อมาบอก
บอกว่า
ค่ะ
ฉีดยาฆ่าหญ้าไร่ละ 500 ซั่น ยังอยู่ ครับ 10 ไร่พอแล้วว่าซั่น
ครับ
นี่ล่ะ ฝันเห็นเพิ่นยามใดมันสิมีเก้ามีศูนย์ไปติดท้ายนะ
คันฝันเนี่ยก็จะมี 90 บ่แม่
90
แต่ว่าอายุพ่อเนี่ยอายุ
80 เพิ่นเสีย
80 เพิ่นเสียตอนอายุ 80 เสียปี 63 ก็เพิ่งจะได้ 3 ปี 4 ปีนี่เนาะแม่เนาะ
4 ปีนี่ล่ะ
4 ปีนี่
แล้วเพิ่นก็ว่าซั่นล่ะ
ฝันเห็นประจำอยู่บ่แม่
แต่ถ้าเลขสิออกซุมนี้มันหันฝันเห็นเพิ่นโลดดอก
โอ้
มันมีเก้ามีศูนย์สิ
ครับผม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้โชคนำแม่เพิ่น เพราะว่างวดที่แล้วแม่เพิ่นว่า 916 เสียดาย แม่บ่ตัดเอาสองตัว แม่เพิ่นว่าเจ้าจังๆ ได้สามตัว พันบ่เป็น 116 นะแม่เนาะ
เออ
ฝันเห็นเป็น 916 นะครับ แม่ออกวัดนะแม่เนาะ ครับ เอานะพี่น้อง หาได้โชคนำแม่เพิ่นนะครับ มาหางวดหน้าก็จะมาถามแม่เพิ่นให้อีกนะครับ แม่เพิ่นว่ามีสามตัวแม่หรือมีแต่สองตัว
สอง
มีตัวใดแน่
อัน 500 นั่น
ไอ้สามตัวคือ 500 บ่แม่
เออ
500 แม่เพิ่นว่า
อันตัวสองตัวนี่ 10
สองตัว 10 ไอ้สามตัวนี้ตัด 50 บ่แม่
ตัดออกกันเหลือเท่านั้น
เหลือเท่านี้ แล้วก็ 10
ยัง 10
แล้วก็ 90
90
อายุพ่อ
80
เนาะ ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ แต่ว่าแม่มักแค่ แม่มัก คุณมักสามคู่นี้นะครับ ถ้าสามตัวคือ 500 หรือ 0005 ก็ได้นะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ นะครับผม นี่ เน้นสามคู่นี่ แม่เพิ่นว่าเอาสามคู่นี้ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้ามักคู่ใดหลายกว่าหมู่แม่
มักซุมนี่ล่ะ นี่
นี่
ซุมที่เขียนไว้ล่ะ
ซุมที่เขียนนี่ แต่ว่าบ่มีตัวเน้นบ่ เน้นทั้งสามคู่เลยบ่แม่
เน้นแค่นี้ล่ะ
เน้นทั้งสามคู่เลย
มันได้ส่ำนี้เด้ มันได้จังซี่เด้
ได้จังซี่ แม่นว่าได้จังซี่ สามคู่พี่น้อง สามตัวนี่ก็สลับเอาพี่น้อง เอา 050 หรือ 005 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
500 ในความฝันนี่พ่อเพิ่นว่าจังใดก็แม่
ว่ามาฉีดยาฆ่าหญ้า เขาเจ้าไร่ละ 500 ว่าซั่น
ครับ
ยังอยู่ 10 ไร่บ่ทันแล้วว่าซั่น แต่เก่าฝันเห็นเพิ่นมันสิเป็น 90 แต่เพิ่นมาบอกว่าฉีดยาไร่ละ 500
ครับ
ไร่ละ 500 กับยังอยู่ 10 ไร่บ่ทันแล้วว่าซั่น
ครับ
ผู้ใดเอาเขามาส่งเจ้าว่าซั่น เขาไม่กินว่าซั่น ว่าจังซี่ล่ะ
ถ้าฝันเห็นเพิ่นน่ะ คันฝันเห็นเพิ่นจะออก 90 เลยติแม่
90 9
เอาสาธุเนาะพี่น้องเนาะออก
นี่ล่ะ
90 กะได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบอยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่แม่ ผมเอาไว้แต่ที่แรก 0990 เออ
งวดที่แล้วก็ได้ยินข่าวว่า เขาเจ้าเขาในบ้านว่าบ่าวเฒ่าได้หลายอยู่ซั่น
โอ้ย ได้อยู่แม่ แต่ว่าหังบ่นั่นดอก มันบ่แม่นตัวมัก ผมมัก 19 งวดที่แล้วนะ
19 กับ 16 มันก็ตัวเดียว
แม่น บ่ได้กลับแม่ คันว่า 19 เอาแต่ 19 โลดเด้
มันอาจจะหันหัวลง
โอ้ย คันออก 19 ได้เลยแม่ ลอตเตอรี่ตั้งหลายใบ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ หากผู้ใดมักนำแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วแม่เพิ่นว่า เป็นลางๆ เห็นเป็นโตเลย 916 นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ตัดสองโต แม่เพิ่นว่าเอาจังๆ สามโตเลย <laughs> มันเป็น 116 ซ้ำนะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้อง แม่เพิ่นว่านี่แหละครับ 500 นะครับ แต่ว่าตัวนี้แม่เพิ่นว่าสับเอาเด้อ จะ 050 หรือ 005 นะครับ สามตัวก็คือตัวนี้แหละ เพราะว่าในความฝัน ฝันเห็นพ่อเพิ่นว่าไปฉีดยาไร่ละ 500 ยังอยู่ 10 ไร่นะครับ แม่เพิ่นว่าถ้าฝันเห็นพ่อก็คือ 90 นะครับ เน้นสามคู่นี้ 50 10 90 อายุพ่อคือ 80 นะครับ เพิ่นเสียแล้วจะว่าเป็น 080 บ่แม่
จักแล้ว
<laughs> อาจจะมีศูนย์อยู่ดีเนาะแม่เนาะ
ศูนย์ละ มีศูนย์
ฝันเห็นเพิ่นดูอยู่บ่แม่
ก็โดนๆ เอาฝันเห็นเทื่อหนึ่ง
ถ้าเห็นเลยเป็น 90 เลย ออก 90
90 ถ้าฝันเห็นเพิ่น
เอาแล้วพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำแม่เพิ่นดอก ที่จริงแม่เพิ่นว่า เอาบ่าวเฒ่า แม่เพิ่นจะบอกให้บ่าวเฒ่าไปซื้อ หาซื้อนะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยว่า เอาแม่ เดี๋ยวลงให้เอฟซีเพิ่นนำแหน่ หามีผู้เพิ่นมัก หาเพิ่นอยากไปหาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ หาเพิ่นได้โชคนำ ที่จริงแม่เพิ่นก็เล่าให้บ่าวเฒ่าฟังนี่แหละนะครับ ให้บ่าวเฒ่าไปหาไปเด้อว่าซั่นนะ 50 ก็ตรงกับทะเบียนรถอยู่นี่แม่ นำมาหลายจนว่ามีอดออกจังๆ มีงวดหนึ่งปู่ว่า นี่แหละอยู่ทะเบียนรถบ่าวเฒ่านี่แหละว่าซั่น ออกอีหลีงวดนั้นตะโดนแล้ว ผันมาหลังๆ ผันบ่มาจักเทื่อ 50 นี่
ก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ มื้อนี้เอฟซีก็สิเลขออกมาบ่น้อ
มาบ่น้อติแม่
แต่ว่ามาก่อนนั่น เพชรพารวยอยู่
เออ
แม่นไปก่อน
เออ นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ พี่น้อง หาได้โชคนำแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ บ่หลายคู่บ่หลายโตดอก เพราะว่าแม่เพิ่นว่าถ้าฝันละ 90 โลดเด้ ถ้าฝันเห็นพ่อนะครับ เอา ขอบคุณคุณแม่ ให้ได้โชคให้ได้หมานพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอให้ได้โชคนำคุณแม่เด้อค่ะ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ